ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดียามเช้านะเพื่อนเช้าวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่สิบแปดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ บิทคอยน์ กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะก็ รูดรูดแดงๆนะครับก็มีสวิงขึ้นมานะครับหนึ่งจังหวะนะครับ ให้รู้สึกว่าวิวว่าวิวนิดนึงนะครับก็ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาปิดตาดูแท่งเทียนกันก่อนนะครับแท่งเทียนเช้านี้นะผมอัดคลิปเร็วหน่อยนะครับวันนี้นะครับก็ อัดตีห้าครึ่งเลยนะครับก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะมีเวลาให้สวิงสวิงกันต่อนะครับทีนี้นะครับก็แท่งเทียนนะครับเป็นโดจินะครับเพื่อนมีเด้งขึ้นไปนะครับไปชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ดเอ้ย อี เอ็ม เอ เก้าพูดผิดนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับตรงนี้เนี่ยก็ทะลุไปที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะโดยประมาณแล้วก็ ลูดลงกลับมานะครับตรงนี้ตอนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆตรง ที่มันปิดแท่งไปนะครับตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะครับอีกชั่วโมงครึ่งนะว่ามันจะปิดเป็นแท่ง โดจิแดงหรือเขียวนะครับแต่โดจิก็คือโดจินะครับเพื่อนก็มีโอกาสที่ชุดตรงนี้นะครับจะ sideway swing swing นะครับตรงนี้นะถ้ามองว่าถ้าคนมองขึ้นนะครับ ก็จะมองว่าอ๋อ เดี๋ยวถ้าแท่งหน้าปิดเป็นเขียวเต็มใบนะก็น่าจะเป็นเปิด long ยิงขึ้นไปนะครับแต่ทีนี้นะครับก็มันก็จะมีจุดหนึ่งนะที่น่ากังวลใจเล็กๆนะครับตรงนี้นะว่า ถ้ามันขึ้นมาหม่งแล้วหนึ่งทีนะครับบางทีพอมันปิดแดงลงมาเหมือนแท่งเมื่อวานนี้นะครับ มันก็จะลูดลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมก็แนะนำว่านะครับตรงนี้นะ มันก็มีความเสียวนะครับเพื่อน เรียกว่าเสียวมันจะร่วงลงไปอย่างนี้นะครับก็รอให้มัน break trend line ในชุดย่อยๆก่อนนะครับก็จะเป็นการดีนะครับถ้าเรามองใน time frame day นะครับ มัน trend line มันจะเป็นเส้นนี้นะครับเพื่อน <coughs> ตรงนี้นะอยู่อยู่ข้างใต้ trend line เยอะอยู่นะครับเพื่อนก็ให้มามองชุดสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับในชุดนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะมองว่า day มันจะขึ้นนะครับเพื่อน โอเคก็แปลง่ายว่าแท่ง day นะยังดูไม่ค่อยดีนะเพื่อนอ่า นี่นะ แมค ดี ก็ยัง ไม่ cross นะครับเพื่อนนะรอมัน cross ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับโมเมนตัมน่าจะดูดีกว่านี้นะครับเพื่อน โอเคแต่ตรงนี้นะครับเป็นชุดสะสมได้อยู่นะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาดู สี่ชั่วโมงกันนะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็เรียกว่ามีเด้งสู้ขึ้นไปนะ ยิงขึ้นเปี้ยงนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน หลังจากนั้นลูดลงตลอดนะครับเพื่อน ก็ชุดตรงนี้นะครับก็เป็น กึ่งๆนะ เช้านี้มาแบบออกแนวปิดเป็นเขียว แบบงงๆอีกแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณจบคลื่นในชุดตรงนี้ไหมนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับเมื่อเนี่ยนะเป็น A B C ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะใช่จบคลื่นจริงๆไหมนะครับ ในสี่ชั่วโมงนะครับเนี่ยเราตีเป็น trend line ได้ประมาณนี้เนาะตีไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วาง alert รอไว้ว่าถ้า ใน ชุดย่อยนะ ถ้าในชุดย่อยเนี่ยมี alert ดังขึ้นเนี่ยก็ก็จะเป็นสัญญาณในการซื้อนะครับ แต่ว่า มันยังไม่มานะเมื่อเนี่ย ยิงขึ้นมาแล้วก็โดนทุบกลับลงไปนะครับ ก็ ยังไม่มีสัญญาณ แต่ว่า แมค ดี อ่า แมค ดี เริ่มจีบจีบนะ จีบพี่กลนะครับ <laughs> เพื่อนก็ลุ้นลุ้นตรงนี้นะว่า ให้มันเบรกขึ้นไปปิดเขียวให้ได้ก่อนนะครับ เราค่อย take action ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะก็น่าเริ่มน่าสนใจแล้วแหละนะ แต่ว่าเป้าล่างผมก็ยังรอ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะ ในโซนตรงนี้มันยังลงมาไม่ถึงก็ ไม่รู้ว่ามันจะลงมาให้ไหมนะครับ ตรงนี้กึ่งๆเป็นยกโลในสี่ชั่วโมงได้อยู่นะครับเพื่อนก็ ต้องลุ้นกันแล้วนะครับเพื่อนอ่า ตรงนี้นะ ว่าแบบ break trend ขึ้นไปนะครับ ไปยืนได้นะครับ แล้วก็ ตัว สัญญาณ Sto เนี่ยขึ้นเป็นยก low ในสี่ชั่วโมงนะ ตรงนี้ก็ลุ้นว่าให้ time frame day เด้งขึ้นนะอ่าออกแนวจะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดู ตรงนี้ยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะเบรกนะครับอ่าเนี่ยเราจะตี เป็นเทรนได้ถ้าในสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องตีเทรนตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีแนวนะครับ ถ้าเบรกในหนึ่งชั่วโมงชุดย่อยนะ ก็มีแนวจะไป test เส้นก่อนสักหนึ่งทีนะครับ ไปเลือกทางซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะ ก็ในส่วนของสี่ชั่วโมงนะ ผมว่าก็มันก็ sideway สะสมพลังอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็มีโอกาสเรียกว่าเป็นโอกาสแล้วกันเนาะว่าเออถ้ามัน break trend ชุดของสี่ชั่วโมงในจุดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ break spike ตรงนี้นะครับ ตัวเนี้ยก็น่าจะเป็นเทรนขึ้นนะครับ ยิงขึ้นไปตรงนี้นะ ไปหาแสนได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่เกิดนะครับ ก็ตัวเนี้ยเป็นชุดทยอยรับของ ถ้าจะรับก็รับเบาๆได้นะครับ ตรงนี้นะบางทีมันรูดลงต่อนะครับเพื่อนก็ <laughs> มีความเป็นไปได้อยู่นะว่าอาจจะรูดลงต่อได้นะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับในสี่ชั่วโมง เดี๋ยวไปย่อยให้ดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ มี trend line นะครับ อันนี้นะเป็นเทรนของเก่าๆนะครับ ที่ตีไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเพื่อนก็ชุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอลบเส้นตรงนี้ก่อนนะครับ ชุดตรงนี้นะครับนี่ มีมาเบรกนะครับเพื่อนเมื่อวานนี้นะช่วงประมาณ อ่าอ๋อไม่ใช่นะ อ๋อใช่แล้วนะครับเพื่อนนี่นะ ตอนประมาณสามทุ่มนะครับยิงขึ้นบนนะครับยิงมา เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ ล่วงลงมาโดยตลอดนะครับพลึสนะครับสี่ทุ่มนะล่วงลงนะครับลงแรงเลยนะครับเพื่อนก็เรียกว่าที่ทำทรงมาทั้งหมดนะครับทั้งชุดตรงนี้นะครับโดนแท่งแดงนี้ทำลายทิ้งนะครับแต่ทีนี้นะครับในเช้านี้นะมีสวิงเด้งขึ้นมานะครับก็ยังไม่ได้ break trend line อะไรทั้งสิ้นนะครับเหมือนจะมา test ตุยตุยตุยนะครับ ก็มีแนวว่าไม่แน่อาจจะร่วงลงต่อได้นะครับตรงนี้นะเริ่มเป็นชุดแบบสวิงสวิงแล้วกันเนาะก็เราก็รอ break trend line ก่อนแล้วกันเนาะถ้า break break ขึ้นมาได้นะก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวขอขยับเทรนนิดหนึ่งนะครับตึ้งอ่ะ ก็เราก็เลื่อนไปหา spike ใหม่เรื่อยๆนะครับตัวนี้นะก็จะเป็นแนวต้องเบรก เก้าหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นมานะครับถ้าเบรก เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้นะครับก็เล่นเป็นขา long ขึ้นไปเนี่ยไม่เสียหายนะครับเพื่อนก็แนวคิดเหมือนเดิมนะคล้ายๆ time frame สี่โมงที่ว่านไปเนาะ ต้องเบรกเส้นนี้ก่อนเพื่อจะไป test ของสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงก็ต้องไปดูในสี่โมงนะว่าเบรกหรือเปล่าถ้าเบรกไปก็ จัดไปที่ หนึ่งแสน นะอ่ะโดยประมาณจะประมาณนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่เบรกนะก็ มีโอกาสลงได้เสมอนะครับตรงนี้นะครับถ้าเอาไปเทียบเคียงกับชุดก่อนหน้านะครับก็ เราก็มโนว่า มันมีโอกาสเป็นชุดประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยนะตีเทรนแล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ก็เล่นยิงขึ้นไปในชุดหนึ่งคลื่นตรงนี้นะครับไปขายยอด spike เดิมก็ได้นะครับ ก็ออกแนวประมาณนี้เนาะถ้าตรงนี้เบรกปุ๊บขึ้นไปนะครับอ่าปิดปิดเบรกตรงนี้นะครับปิดเหนือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับเล่น long ขึ้นไปนะไปขายสักแสนสี่พันอะไรแถวเนี้ยก็น่าสนใจนะครับหรือว่าตีเป็นเทรนขึ้นไปเนาะอ่าหลุดเทรนเมื่อไหร่ก็ออกนะครับประมาณนี้เนาะก็เล่นเป็น loop ๆไปก็ได้นะครับในชุดตรงนี้นะครับเพื่อน ออกแนวจะประมาณนี้นะครับในของ Bitcoin นะครับเดี๋ยวไปดู Ethereum นะ Ethereum นี้คือแบบโอ้โห อยู่ๆก็เด้งนะครับเด้งแสลงนะครับแล้วก็ทุบแสลงอีก แล้วก็เช้านี้นะ <laughs> เนี่ยเด้งเด้งดึงเด้งดึงอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame Day ของ Ethereum กันก่อนนะครับ Ethereum นะครับ เมื่อวานปิดแดงๆอยู่นะครับ มาวันนี้นะครับโอ้โหน่าจะปิดเขียวนะครับก็ไป test อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับตรงนี้นะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด นะครับอยู่ที่อ่า สองพันแปดร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับซึ่งก็ ตรงนี้นะครับเด้งขึ้นไป test นะเด้งขึ้นไปสูงเลย สองพันแปดร้อ สี่สิบแปด นะครับ เกือบเกือบห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะครับถ้ามองตามสัญญาณอินดี้เนาะตัว Time Frame Day เห็นไหมครับตรงนี้นะ ยังอยู่ในโซน โซนแบบเล่นยิงขึ้นได้อยู่นะครับตรงนี้ก็อาจจะมี เขียวเรื่อยๆหรือเปล่านะอ่าก็น่าสนใจอยู่นะครับเพื่อนตัวนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขียวเรื่อยๆไหมนะครับหรือจริงๆจบชุดแล้วนะครับจิ้ม parabolic SAR นะครับเสร็จปุ๊บหักหัวลงเลยนะครับก็เกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้นะบางทีมันเป็นสวิงปลายขึ้นปลายชุดอะไรประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้นะลุ้นๆกันต่อนะครับว่าจะวิ่งขึ้นต่อได้หรือเปล่านะครับหรือจะขึ้นต่อไปได้ขนาดไหนนะครับก็ทางที่ดีนะครับ ถ้าใครลองมาแล้วนะครับก็ run ต่อได้อยู่นะครับของผมเองนะครับก็ take profit นะครับ ยิง long ขึ้นไปนะ take profit ไปแถว สองพันแปดร้อย แล้วนะครับตอนนี้นะครับตื่นเช้ามาก็เออมันก็ยังสวิงอยู่นะครับเดี๋ยวรอหาจังหวะเพิ่มแล้วกันเนาะ แท่งเทียนนะครับดูไม่น่าเกลียดนะเอาเป็นว่าเออมันก็ดูเป็นเทรนเหมือน uptrend ขึ้นไปแล้วนะในชุดตรงนี้นะครับก็ รอย่อรับย่อรับใน time frame ย่อยเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็เดี๋ยวอาจจะต้องย่อยไปดูในพวก time frame สี่ชั่วโมงกับหนึ่งชั่วโมงนะครับหาจังหวะรับของเพิ่มแล้วกันเนาะอ่ะตรงนี้นะครับก็มองว่ามีโอกาสเด้งขึ้นต่อเรื่อยๆได้อยู่นะครับไป test เส้นนะครับในช่วงนี้นะ เส้นของ time frame day ก็คือเส้นแดงตัวนี้นะครับมีโอกาสนะครับที่มันจะ sideway ยึกยือยึกยือนะครับแต่คลื่นออกแนว sideway ประมาณอย่างนี้นะครับ ผม ผมก็เชื่อเลยว่ามันขึ้นไปได้สักช่วงหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันรูดลงต่อนะเพื่อนอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับดูเทรนแนวโน้มเทรนเนี่ยมันเป็นขาลงอยู่นะเพื่อนก็ลุ้นๆกันนะว่าให้มันเป็นชุดเกือบๆกับตัวนะตรงนี้นะครับมันแทงไส้เป็นแบบไส้เขียว แบบตรงเนี้ยแท่งเนี้ยมันแบบมันพิฆาตลงมาแถว สองพัน นะครับโดยประมาณเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย นะครับก็ชุดตรงนี้นะ เชื่อว่ามันจะต้องรูดกลับลงมานะมา test low ของมันตรงนี้นะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะอ่ะอาจจะเป็นเดือนมีนาก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าชุดตรงนี้นะมันยังดู run up ขึ้นไปได้อยู่นะครับในช่วง กุมภาเนี่ยก็เดี๋ยวผม ผมก็ยังถือต่อไปเรื่อยๆก่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอถ้ามันหลุดเทรนอะไรเงี้ยก็คงต้องขายออกนะครับ ในส่วนของ Ether จะประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราถ้ามันลงมาแถวสัก สองพันสี่ สองพันสองร้อย อะไรโซนเนี้ย ก็เดี๋ยวพิจารณารับของกันอีกทีหนึ่งนะครับแผนการจะประมาณนี้นะครับตรงนี้นะดูชุด อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับนี่ มันก็คล้ายๆชุดตรงนี้นะครับนี่นะ เพื่อนๆดูนะฟึบฟึบฟึบแทงไส้เด้งขึ้นแล้วก็ลูดลงแรงนะครับตรงนี้นะครับผมว่าก็เนี่ย เด้งขึ้นแล้วก็ลูดลงแรงนะมีโอกาสเกิด scenario คล้ายๆเดิมตรงนี้นะครับก็ผมเองนะก็จะมาพิจารณาโซนล่างๆหน่อยนะครับที่จะรับของเยอะนิดนึงนะครับจะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปย่อยดูใน time frame สี่ชั่วโมงกันต่อนะครับสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ สัญญาณนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัว แท่งมันก็เพื่อนๆดูเองเลยนะ เห็นความเป็น spike ของมันแบบค่อนข้างชัดนะครับนี่นะ เด้งขึ้นหมดแรงนะครับอ่าเป็นจบคลื่นแล้วไหมนะนี่ก็คือเป็นชุดเนี่ย A B C จบแค่นี้หรือเปล่านะครับตรงนี้รูดลงเนี่ย แนวเหมือนจะลงไปไหมอ่าอันนี้นะครับก็ คล้ายๆเนี่ยชุดตรงนี้ไหมเริ่มเป็น J ดง เจ ดี นะครับคือถ้ามีขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนขึ้นมา test ยอดเดิมของมันตรงนี้นะครับอ่าแต่ว่าเทรนมันก็ยังเป็นเทรน ขาขึ้นอยู่นะครับตรงนี้นะก็ อืม มันก็ออกคงจะ sideway นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะอ่าถ้ามองในภาพตรงนี้เนี่ยเราก็ยังหวังอยู่ว่าเนี่ยเป็น A B C ประมาณอย่างนี้นะครับยิงขึ้นไปเนี่ยก็ คือรับตรงนี้นะครับย่อรับย่อรับเป้าขายเนี่ยก็คงประมาณ สามพัน นะโดยประมาณกะด้วยสายตานะครับเพื่อนตัวนี้นะก็เริ่มป้านๆนะครับก็ลองลุ้นต้องลองลุ้นกันดูนะครับบางทีมันอาจจะ sideway ยึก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 ตรงนี้แล้วก็ลูดลงนะครับอ่ะก็ ผมเองผมเองนะก็ยังรอจังหวะตรงนี้นะก็คงคิดว่า หาจังหวะให้มันเด้งขึ้นไปสุดๆแล้วก็คงไป short ลงมานะครับเพื่อนตรงนี้นะก็รอลุ้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะเริ่มค่อยๆสะสม short แล้วนะครับเพื่อน ในในฝั่งของสี่ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวรอจังหวะที่ Sto ขึ้นไป overbought นะครับอ่าผมจะรอให้มันขึ้นไป overbought แล้วก็คง short ลงมานะเพราะแนวคิดผมก็คงยังคิดว่า มันไม่น่าจะ เด้งขึ้นไปได้เบรก สามพันสี่ร้อย นะ <laughs> ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่านะแต่ว่ามุมผมนะก็ยังคิดอยู่ว่าตรงเนี้ย เทรนของ Time Frame Day นะเนี่ย มันน่าจะไม่น่าจะเบรก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ โซนนี้ไปได้นะครับ ถ้าพอมันไม่เบรกนะครับตรงเนี้ยก็คือเป็นเหมือนชุดขึ้นตรงเนี้ย ลงมาแรงๆเนาะตัวเนี้ยเป็นแค่ retracement เด้งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีรูดลงมาต่อนะครับผมผมคิดว่าน่าจะออกแนวประมาณนั้นเนาะก็ก็เลยคิดว่าถ้ามันขึ้นไป อ่า Sto ในสี่โมงนะครับขึ้นไป overbought นะครับ ผมจะ short ลงมานะอ่าอันนี้ก็เป็นแผนส่วนตัวของผมนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะนี่ แนวแนวคล้ายๆโซนตรงนี้นะครับเนี่ยนะมันเด้งขึ้นไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะจึ๊กสูงขนาดไหนนะครับแต่ถ้าได้สัก สองพันเก้าร้อย นะ หรือ สามพัน โซนนี้นะครับก็น่า short กลับลงมานะอ่าจะประมาณนี้เนาะเนี่ยกิน gap เหมือนชุดขึ้นชุดนี้นะครับก็ลูดลงมาเนี่ยไม่รู้ว่า มันจะให้เราอย่างนั้นไหมนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะแต่ผมผมคิดว่าถ้าขึ้นมาโซนบนตรงแถวนี้ ใกล้ๆ trend line เนี่ยผมจะ short ลงไปนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะในส่วนของ สี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาย่อยดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับคือถ้าเล่นในหนึ่งชั่วโมงนะครับตรงนี้นะก็ วัดวัดใจนะ วัดใจตรงที่ว่าเนี่ยก็คือเพื่อนๆลองดูนะ เมื่อวานนะคิดว่ามันจะลูดลงนะเพื่อนเนี่ยนะ เออ ปรากฏว่ามัน break trend ขึ้นมานะเพื่อนอ่า มันลงลงมานั่นแหละนะเนี่ยนะ ตีเป็นเทรนไว้อย่างนี้นะครับ มัน break trend ขึ้นมาเปี้ยงนะครับ ประมาณสามโมงนะครับเพื่อน แล้วหลังจากนั้นเด้งเป็นจรวดขึ้นไปเลยนะเนี่ยใครเล่นท่อนหนึ่งชั่วโมงนะ ไม่กี่ชั่วโมงนะเพื่อนเรียกว่าเขียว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 นะครับ ตรงนี้นะ ไปขายประมาณสี่ทุ่มนี่คือแบบโอ้โห เด้งขึ้นไปเป็นร้อยดอลเลยนะอ่ะแต่ถ้าใครไม่ขายนะก็เนี่ยกลับลงมาที่เดิม <laughs> ออกแนวประมาณนี้นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดมองในมุมของตอนนี้นะครับ เล่นในหนึ่งชั่วโมงนะ เป็นแนวจังหวะให้รับของนะเพื่อนนี่เพื่อนลองสังเกตดูเห็นไหมครับนี่ขึ้นสัญญาณซื้อนะครับ ซึ่งสัญญาณซื้อตรงนี้เป็นแบบออกแนวยกโลนะ ก็ชุดตรงนี้นะครับบางทีมันอาจจะมีทุบลงมาอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าทุบจังหวะเนี้ยในช่วงเช้านี้นะครับ ออกแนวเป็นเป็นลงไปเยอะขนาดไหนนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันอยู่นะครับว่าเออจะมีเด้งขึ้นไปที่ สามพัน อีกสักหนึ่งรอบไหม ถ้าเด้งขึ้นได้อยู่นะ ก็ไปถึง สามพัน ผมก็จะ short จริงๆนะครับ อันนี้นะก็โดยส่วนตัวมองภาพจะประมาณนี้นะครับ ก็มองเป็นชุด เอ บี ซี ประมาณนี้นะ เอ่อ A B แล้วเนี้ยเด้งขึ้น C อยู่นะครับ ก็ขึ้นชุดสุดท้ายเนี่ยเป็น A B C อะไรประมาณนี้แหละนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรืออะไรประมาณนี้นะครับใกล้เคียงนี้เลยนะที่มองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้ Sto ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะยังดูสู้นะครับ ยังดูสู้อยู่ ก็ถ้าใครจะเล่น long ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะจุด stop เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย อ่ะ สองพันหกร้อย แล้วกันเนาะก็เล่นยิงขึ้นไปนะ risk reward ratio เนี่ยถ้าเอาตามเช้านี้เลยนะครับ ก็ถ้าปิดที่ สองพันหกร้อย นะครับ จะเป็นการขาดทุนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิง gap ขึ้นไปขายสัก สามพัน นะครับ ก็กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนก็ลองเอาไปลุ้นกันดูได้นะครับ ขึ้นชุดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะขึ้นไปสูงขนาดไหนนะครับเพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มมีจังหวะแล้วเนาะเราก็ลองพิจารณาของดูก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ดูเป็นลูปๆของ Sto ไปเนี่ยก็ ไม่น่าเกลียดนะครับนี่นะอ่ายกโลขึ้นเรื่อยๆนะครับฟืบฟืบเป็นภูเขานะครับ ก็ลุ้นว่าลูกนี้นะขึ้นแบบล้ำๆนะครับ ยิงขึ้นไปก่อนนะอ่าแล้วก็ไปถึงเป้าอย่าลืมขายออกนะเพื่อนเพราะว่าตรงเนี้ยภาพใหญ่เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสสวิงลูดลงแบบแรงๆได้นะครับเพื่อนเหมือนลักหลับนะเด้งขึ้นไประหว่างวันเขียว พอตอนปิดแดงแป๊ดนะครับอ่ะออกแนวจังหวะนี้นะครับอ่ะก็ลองเอาไปปรับปรับใช้กันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันนะ ท้ายคลิปก็ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้มันก็เป็น sideway นั่นแหละนะครับ ก็รับของต่ำไปขายของอ่าไปขายท่อนบนที่สูงขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นการดีนะครับเพื่อน ตอนนี้เนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ผมว่ามีโอกาสจังหวะได้เสียกันค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อน ก็ลองเอาไป ย่อยใน time frame ย่อยๆดูกันนะครับ เทรนตอนนี้นะครับ time frame day มันยังดูเป็นแนวขาลงอยู่นะครับ ก็ แต่ว่าใน time frame ย่อยๆเนี่ยมันดูเหมือนจะสู้ขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามีจังหวะให้เล่นได้ทั้ง long และ short นะครับ ก็ลองไปพิจารณากันดู โอเค คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer กันด้วย ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ